สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการพบหมอรามาค่ะ ในช่วงลัดคิวหมอนั่นเองนะคะ เช่นเคยค่ะ 1 ชั่วโมงเต็ม คุณผู้ชมอยู่กับเกมจิรายุจูทพุทธินะคะ กับการเปิดสายสดตรงค่ะ ที่คุณผู้ชมทางบ้านนั้นสามารถโทรเข้ามาหน้าไมค์นะคะ สอบถามปัญหาสุขภาพได้ทุกโรคทุกเรื่องค่ะ รวมไปถึงนะคะวันนี้เนี่ยเราจะคุยกันถึงเรื่องของกระดูกพรุนนั่นเองนะคะ เป็นคำถามที่มีคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยโทรเข้ามาสอบถามเยอะมากๆ เป็นคำถามอันดับต้นๆเลยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของโรคกระดูกพรุนนะคะ หรือกระดูกอื่นๆนะคะ และก็รวมไปถึงโรคทั่วไป เดี๋ยวช่วงที่ 2 ของเราค่ะ เตรียมยกหูโทรศัพท์โทรเข้ามาปรึกษาอาจารย์หมอของเรากันได้เลยนะคะ โดยช่วงแรกนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เปิดสาย คุณผู้ชมก็โทรเข้ามาจองคิวกับทีมงานของเราหลังไมค์ได้ตลอดเลยนะคะ 023547104-5 ค่ะ ตอนนี้อาจารย์หมอของเราทั้งสองท่านพร้อมแล้วนะคะ ไปต้อนรับกันเลยค่ะ ท่านแรกอยู่กับเราอีก1ชั่วโมงเต็มนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมพงษ์ฉัตรดอกไม้ไพรค่ะ จากภาควิชาศัลยศาสตร์ และอาจารย์นายแพทย์ศิวดลวงศ์ศักดิ์จากภาควิชาออร์โธปิดิกส์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดี
เอาล่ะนะคะ รบกวนต้องให้อาจารย์เฉลิมพงษ์ของเรานะคะ วันนี้เนี่ยเราจะรุมถามนะคะอาจารย์ศิวดลนั่นเองนะคะซึ่งเรื่องของกระดูกพรุนเนี่ยเป็นปัญหาหลักอย่างที่บอกนะคะอาจารย์มีคนถามเยอะเหลือเกินนะคะเมื่อกี้คุณผู้ชมก็ได้เห็นไปแล้วนะคะว่ากระดูกพรุนนั้นมีความอันตรายมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะกับสวนะคะอาจารย์ศิวดลตกใจเลยสวสูงวัยนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถามอาจารย์ก่อนเลยว่าโรคกระดูกพรุนเนี่ยคืออะไรมันพรุนทั้งร่างเลยหรือเปล่าและพรุนเหมือนกับลักษณะที่เราเห็นใน
ได้เลย ครับ ครับ อืม
VTR เมื่อสักครู่ไหมเป็นแบบรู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 แบบนั้นเนี่ยค่ะอาจารย์คะ
ครับ ก็ ต้องรู้จักโครงสร้างของกระดูกนิดนึงนะครับ
ค่ะ
โครงสร้างของกระดูกเนี่ยครับจากที่ได้ดูใน VTR เราจะพบว่ากระดูกเนี่ยจะมีส่วนโครงสร้างหลักๆอยู่2ส่วน
อืม
ส่วนที่เป็นกระดูกแข็งที่หุ้มอยู่รอบนอก เราเรียกว่าเป็น
อืม
cortical bone และที่เห็นเป็นร่างแหข้างในนะครับ
ค่ะ
เราเรียกว่าเป็น trabecular bone นะครับ
ค่ะ
กระดูกพรุนเนี่ยจะส่งผลต่อกระดูกทั้งสองส่วนนี้นะครับแล้วโรคกระดูกพรุนเนี่ยก็จะทำให้กระดูกทุกๆชิ้นในร่างกายเนี่ยบางลงนะครับกระดูกพรุนก็คือเรามีเนื้อกระดูกที่มันบางลงไป
อ๋อ
ครับ
บางลงไปเรื่อยๆความหนาแน่นของกระดูกบางลงนะครับคราวนี้
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสองส่วน
ถ้าบางลงนี่จะส่งผลยังไงบ้างมันก็ทำให้กระดูกเรา เปราะเราแตกหักได้ง่ายนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทั้งสองส่วนเลยครับอาจารย์ทั้งสองส่วนเลยใช่ครับ
ทั้งสองส่วนเลยใช่ไหมครับ
อืม
วันนี้อยากจะถามอาจารย์ว่ากลุ่มเสี่ยง
ครับ
กลุ่มไหนเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะมีโอกาส ภาวะกระดูกพรุนได้เยอะครับ
ครับกระดูกพรุนนี่ ความเสี่ยงคืออายุเป็นหลักเลยครับต้องตอบอย่างนี้เลย
ครับ
ค่ะ
ถ้า เราอายุมากขึ้นนะครับโอกาสเสี่ยงที่เราจะเป็นกระดูกพรุนก็จะมากขึ้น
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับและจะมากขึ้นยิ่งไปอีกในคนที่เป็นผู้หญิง
อ่า
อืม
ที่มีอายุมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
และจะมากขึ้นไปอีกในผู้หญิงที่มีวัยหมดประจำเดือนไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อยังไม่เข้าข่ายนะคะอาจารย์
นะครับ คุณเกมนี้ยังไม่ถึง
ยัง ยังไม่ยังไม่มา
ยังไม่เข้าข่าย
ยัง
โอ้
<laughs> อ๋อ
ประจำเดือนยังไม่มา
อันนั้นก็ดูผิดปกติไปนะคะอาจารย์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเสี่ยงหลักๆก็คือคนที่มีอายุมากขึ้นที่เป็น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน
อืม
นะครับคราวนี้
ครับ
หมดประจำเดือนเมื่อไหร่ล่ะหลายๆคนเราจะกังวลผู้หญิงจะกังวลนิด่นึงหมดประจำเดือนเมื่อไหร่ที่จะเป็น
ใช ค่ะ
ช่วงพีคหรือช่วงที่เราจะเป็นกระดูกพรุนจะเริ่มเป็นนะครับ
อืม ค่ะ
จาก VTR ถ้าเราเห็นเนี่ยจะเห็นว่าอันนี้เป็นโครงเป็นกระดูกสะโพกนะครับ
อื
ครับ
เป็นตัวอย่างของกระดูกสะโพก
ม ค่ะ
ด้านซ้ายมือจะเป็นเบ้าแล้วก็หัวกระดูกสะโพกนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตัวลูกศรที่ชี้ไปเนี่ยก็จะเป็นลูกศรสีเขียวเนี่ยก็คือเป็น trabecular bone ที่อยู่ข้างในที่เป็นโครงสร้างเหมือน
อ๋อ
อื
ร่างแหนี่แหละครับ
ค่ะ
ม
นะครับแล้วถ้าเราดูด้านล่างที่มันเป็นรอยแหว่งไปเนี่ยอันนี้คือโครงสร้างของเนื้อกระดูกเนี่ยบางลงไปแล้ว
ครับ
ทำให้ร่างแหเนี่ยบางลงไป
อ๋อ
นะครับความเสี่ยงก็คือพอบางปุ๊บมันก็สามารถที่จะหักได้ง่าย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อันนี้คือแค่ยังบางหรือว่าเข้าข่ายเป็นกระดูกพรุนแล้วคะอาจารย์
ยังบางหรือว่าเข้าข่ายกระดูกพรุนอันนี้ต้องตรวจดู
อ๋อค่ะ
นะครับ
ค่ะนะคะมีอายุไหมคะอาจารย์คะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าความเสี่ยงเรื่องของอายุที่มากขึ้นนะคะโดยเฉพาะ
ครับ
ครับ
กลุ่มของผู้หญิงที่เป็นวัยหมดประจำเดือนถึงแม้ว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีวัยหมดประจำเดือนไม่เหมือนกันแต่ว่าอายุที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทั้งชายแล้วก็ทั้งหญิงเนี่ยเกณฑ์ที่เข้าข่ายเนี่ยมีอายุตั้งแต่เท่าไหร่ขึ้นไปคะอาจารย์
ครับ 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 ตัวเลขอายุนี่ไม่มีนะครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
ไม่มีว่าเราถึงอายุขนาดนี้
ควรไปตรวจกระดูก
อืม
และควรจะ
พรุน
เป็นหรือยังนี่เกณฑ์
ครับ
อ๋อ
เรื่องอายุไม่มี
แล้วแต่บุคคล
ผมขอแบ่งเป็นชายกับหญิงก่อน
ค่ะ
ครับ
และขอเริ่มต้นที่ผู้หญิง
ค่ะ
อืม
นะครับผู้หญิงที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยจากงานวิจัยอันนี้ต้องกล่าวงานวิจัยเราพบ
ครับ
อืม
ว่า ถ้าผู้หญิงที่หมดประจำเดือนไปแล้ว 5-7 ปี
ค่ะ
นะครับเราพบว่ามวลกระดูกเนี่ย จะลดลงประมาณสัก 20%
อืม
นะครับและอีกหนึ่งงานวิจัยเราพบว่าถ้าเราไปตรวจ ผู้หญิงที่มีอายุ 40 ถึง 80 ปี
ครับ
ค่ะ
นะครับเราจะพบว่า 20% ของ ผู้หญิงกลุ่มนี้
ครับ
จะเสี่ยงต่อกระดูกพรุน
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยเป็นคำตอบที่ว่า อายุประมาณไหนที่เราควรตรวจ เพราะฉะนั้นต้องดูวัยหมดประจำช่วงเวลาที่หมดประจำเดือนเป็นหลัก
ค่ะ
ถ้าหมดประจำเดือนเร็ว
อืม
พอเวลาเราผ่านไป 5-7 ปีเราอาจจะเริ่มตรวจได้แต่บางคน
ครับ
50 หรือบางคนแม้กระทั่ง 45 ด้วยซ้ำ
ครับ
อายุ 50 ก็อาจจะตรวจ
อืม
screening เพื่อหาภาวะกระดูกพรุนได้
ครับ
ค่ะ
หรือบางคนประจำเดือนหมดที่ 55 นะครับ 60 62 63 ก็คือเริ่มมีความเสี่ยงที่จะเป็นกระดูกพรุนแล้ว อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
อืมนะคะ
นะครับ
ที่อาจารย์บอกว่า ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนเนี่ยถือว่า เป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดภาวะกระดูกพรุนแต่ไม่ได้
ครับ
เป็นทันทีมักจะต่อไปสัก5ปี6ปี
ครับ ครับ
นะครับแสดงว่าฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยมีส่วนสำคัญ
ครับ ครับ
ในการป้องกันภาวะกระดูกพรุนอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ครับ ใช่เลยครับใช่เลยครับอันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับที่ช่วยย้อนมาว่าทำไมเราถึงเจอบ่อยในผู้หญิงอันนี้เป็น
ครับ
อืม
คำถามที่ดีมาก
ค่ะ
เพราะว่าฮอร์โมนที่สำคัญของผู้หญิงที่เรารู้จักดีคือฮอร์โมนเอสโตรเจน
ครับ
ค่ะ
นะครับฮอร์โมนนี้จะทำให้ขบวนการ ของการทำงานของเซลล์กระดูกเนี่ยทำงานได้ปกติ
อืม
นะครับย้อนกลับไปนิดนึงโครงสร้างกระดูกที่ผมบอกมีกระดูกแข็งมีกระดูกที่เป็นร่างแห
ครับ
ในทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตเนี่ยฮะ
ค่ะ
กระดูกเนี่ยมีการทำงานตลอดเวลา มีการ
อืม
ทำลายมีการสลายกระดูก โดยเซลล์บางตัวบางกลุ่มและมีการสร้างกระดูกขึ้นมาทดแทนโดยเซลล์อีกบางกลุ่ม
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ในช่วงวัยเด็ก ขบวนการสร้างเนี่ย จะมากกว่าขบวนการสลาย
อืม
มวลกระดูกเราถึงได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อืมครับ
จนถึงอายุสัก 25-30 ปี
ค่ะ
นะครับ หลังจากนั้นพอ 30 ปีไปแล้วขบวนการสร้างและการทำลายจะพอๆกัน
ครับ
อืม
นะครับ จนกระทั่งเราอายุประมาณเฉลี่ยก็คือ 50 ปีนั่นเอง
ครับ
ค่ะ
50-55 ปี นะครับซึ่งพอถึงช่วงอายุนี้ ฮอร์โมนเราลดต่ำลง
ครับ
ค่ะ
จะเกิดขบวนการทำลายการสลายกระดูกที่มากกว่ากระบวนการสร้าง
ครับ
นะครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของภาวะกระดูกบางและกระดูกพรุนตามมา
ครับ
อืม
แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่า คุณผู้หญิงเนี่ยนะครับรู้อยู่แล้วว่า
ครับ
วันหนึ่งก็ต้องหมดประจำเดือน
ครับ
นะครับสะสมไว้ก่อนเลยได้ไหมสะสมแคลเซียมสะสมกระดูกไว้ตั้งแต่ก่อนหมดประจำเดือน
ครับ
พอตอนหมดประจำเดือนจะได้กระดูกพรุนช้าลงหรือว่าไม่เกิดภาวะกระดูกพรุน
ครับ ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องเลยครับอาจารย์
ครับ
ณปัจจุบันเราแนะนำให้สะสมแคลเซียมกันตั้งแต่เรายังเด็กเลยด้วยซ้ำ
ครับ
อ๋อ
นะครับสมัยก่อนนี้อาจจะเป็น
สามารถสะสมได้
สะสมช่วงที่เราเป็นวัยกลางๆคน
อืม
ค่ะ
นะครับแต่พอมาดู ขบวนการสร้างกระดูกเพื่อให้เกิดเขาเรียกว่า peak bone mass ก็คือ
อืม
ปริมาณความหนาแน่นของกระดูกที่มันเยอะจริงๆเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ช่วง0จนถึง30 ปีช่วงนี้เป็นช่วงที่เราสะสมไว้เต็มที่
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับสะสมไว้เลยเพราะฉะนั้นเราจึง กระตุ้นให้เด็กๆสมัยนี้ทานนมทาน
นม
ครับ
แคลเซียมทานอาหารที่มีแคลเซียมเยอะ
แคลเซียมอืม
อืม
ค่ะ
ๆและหลังจาก
อันนี้คือกระบวนการสะสมแคลเซียม
อันนี้คือกระบวนการสะสมให้เต็มที่เลยเหมือนฝากธนาคารไว้
เออ
อ่
ค่ะ
กินนมมีแคลเซียมกินปลาเล็กปลาน้อยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
และหลังจากอายุ30ไปแล้วไม่ใช่หยุดกินทันที
แล้ว ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับเราก็ยังคงต้องทานต่อสะสมต่อจะไม่
ครับ
อืม
สะสมเพิ่มแล้วแต่เพียงแต่ว่าทำให้การเอาแคลเซียมที่สะสมมาใช้นั้นลดลงเพราะว่าเราก็ทานเพื่อรักษาระดับแคลเซียมที่อยู่ในกระแสเลือด
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้คือการที่เราจะป้องกันไม่ให้เป็นกระดูกพรุนหรือ
อืม
ครับ
ว่าชะลอการเป็นเหมือน
ครับ
ชะลอการเป็นอืม
ที่อาจารย์ได้กล่าวไว้
แล้วนอกเหนือจากอาหารการกินนะฮะที่ต้อง
ครับ
ค่ะ
สะสมแคลเซียม
เออ
ฮอร์โมนเพศหญิงที่ยังอยู่ในวัยที่มีอยู่สมมุตินะฮะ
ครับผม
ค่ะ
การออกกำลังกายล่ะครับช่วยไหมครับช่วยในการที่จะทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้นหรือลดภาวะกระดูกพรุนไหมครับ
ครับการออกกำลังกายสำคัญมากอีก
อืม
เช่นกันเลย
อืมค่ะ
โดยเฉพาะการออกกำลังกายที่เราเรียกว่าเป็น weight bearing exercise
อืม
เป็นยังไงคะอาจารย์
weight แปลว่าน้ำหนัก
ค่ะ
bearing คือการ
ลงน้ำหนัก
ลงน้ำหนัก การออกกำลังกายที่เป็นการลงน้ำหนัก
อืม
เพราะกระดูกเนี่ยครับเราไม่ได้มีกลไกที่เรียกว่าเป็นเซลล์หรือสารสื่อประสาททั่วไปแต่เป็น
อย่างเช่นค่ะ
mechanic ด้วย
อืม
คือถ้ามีแรงกระทำ ขบวนการสร้างกระดูกจะเกิดขึ้น
อ๋อกระตุ้น
นะครับกระตุ้นการสร้างกระดูก
อ๋อ ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราออกกำลังกายที่เป็น weight bearing exercise เช่นการกระโดดการวิ่งการเล่นบาสเล่นแบดอะไรก็ตามที่เป็นกิจกรรมเหล่านี้
ครับ อืม มีการให้กระดูกล้มหนักล้มหนักล้มหนักรับน้ำ
ครับ
อื
หนักมากขึ้น
มนี่
ครับ
อาจจะเป็นกระโดดอาจจะเป็นวิ่งอาจจะเป็น
ใช่ครับ
ค่ะ
เดินอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
ครับผมก็จะทำให้มวลกระดูกแข็งแรงขึ้น
กระดูกก็จะแข็งแรง ครับ
เออนะคะ
ครับ
ก็เป็นการสะสมเอาไว้ก่อน
ใช่เลยครับอาจารย์
นะครับ
นะคะการออกกำลังกายและอาหารก็ช่วยได้นะคะอาจารย์แต่ทีนี้เมื่อกี้ฟังทางฝั่งของผู้หญิงนะคะอาจารย์ว่าโดยเฉพาะเรื่องของการเป็นวัยหมดประจำเดือนแล้วเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่กระดูกก็จะเริ่มบางนะคะก็ต้องมีการดูแลเป็นพิเศษและของผู้ชายจริงๆแล้ว
ใช่ครับ ครับ ครับ
อืม
เขาไม่ได้มีประจำเดือน
แล้วก็ไม่มีเอสโตรเจน
ครับ
เออแล้ว
ครับ
แล้วใครจะไปใช่ไหมฮะแล้วทำไมถึงกระดูกพรุนเพราะ
ทำไมเขาอยู่ได้ เออ ใช่พัฒนาการ
ครับ
ผู้ชายไม่มีวัยหมดประจำเดือน
ของเขา
ใช่ครับการทำงานของเซลล์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฮอร์โมนอย่างเดียวมันขึ้นอยู่กับ
ครับ
อ๋อ
ปัจจัยอื่นด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับเมื่ออายุมากขึ้นเราก็พบว่าขบวนการสลายกระดูกก็มากกว่าขบวนการสร้างเช่นเดียวกัน
อืม
อืม
แต่ว่าช่วงของอายุของคุณผู้ชายเนี่ยที่จะเป็นกระดูกพรุนก็จะช้าลงไปหน่อยหนึ่ง
ครับ
อืม
โดยทั่วๆไปเท่าที่ผมเห็นนะครับผู้ชายที่จะเริ่มเข้าสู่ภาวะกระดูกพรุนบ่อยๆแล้วอาจจะสัก70ไปแล้ว80
ค่ะ
ครับ
ไปแล้วเป็นต้นแบบนี้นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ ผู้ชายอาจจะเป็นปัจจัยหลักๆก็เรื่องของอายุเป็นหลักใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
อืม
อาจารย์นะคะทีนี้อาจารย์สรุปสาเหตุอีกสักนิดนึงค่ะว่าสาเหตุที่ทำให้กระดูกพรุนมีอะไรยังไงบ้างนะคะ
ครับ ก็ เป็นเรื่องของอายุ
อ่า
อืม
นะครับ
ค่ะ
ความเสี่ยงมากขึ้นในเพศหญิง
ครับ
อืม
แล้วก็หมดประจำเดือนไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
หรือถ้าอายุที่ยังไม่มาก เช่น อายุน้อยๆนะครับ แต่เราต้องมีปัญหาบางอย่างที่เราต้อง
อืม
ทำการผ่าตัดนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะการผ่าตัดของบริเวณของอวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิงนะครับ พวก
ครับ
อื
รังไข่ที่เป็น
ม
อืม
จุดเริ่มต้นของการผลิตฮอร์โมนเพศหญิง
ฮอร์โมน
อ๋อครับ
ค่ะ
นะครับ ในหลายๆคนก็จะมีต้องถูกผ่าตัดไป อาจจะเป็น
ครับ
ค่ะ
ซิส อาจจะเป็นก้อนเนื้องอกนะครับคนกลุ่มนี้ก็จะมีความเสี่ยงของการเป็นโรคกระดูกพรุนได้เร็วขึ้นมาอีก
อืม
ครับ
อืม
เร็ว
ตัด
อย่างนี้
ขึ้นมาอีก
รังไข่ไป
ใช
ตัด
ค่ะ
่
แหล่งผลิตฮอร์โมนไปแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้สมมุติว่าถ้าเกิดว่า ผู้หญิงสมมุตินะฮะคุณป้าคุณย่าคุณยายหมดประจำเดือนแล้ว
ครับ ครับ
นะครับหรือว่าเพิ่งหมดประจำเดือนเนี่ย
ครับ
ทันไหมครับที่จะกินแคลเซียมหรือว่าออกกำลังกายที่จะ
อืม
ลดภาวะการเกิดภาวะกระดูกพรุน
ถามว่าคำถามคือทันไหม ผมคงตอบได้สะสมไม่ทันแล้ว
สะสมไม่ทันแล้ว สะสมไม่ทันแล้ว
อืม
แต่ถามว่าต้องทานไหม ต้องทาน
ครับ
นะครับ เพราะว่าแคลเซียมเนี่ย
อืม
เราถูกนำมาใช้เนี่ย แคลเซียมจะอยู่ใน2ที่ของร่างกายคือเลือดและกระดูก
ครับ
ค่ะ
ร่างกายจะต้องรักษาระดับแคลเซียมในเลือดให้คงที่เพื่อ
อืมครับ
อืม
ขบวนการทำงานของร่างกาย
ครับ
ค่ะ
ถ้าระดับแคลเซียมในเลือดน้อย
อืม
อืม
ดูดซึมมาทาน ดูดซึมน้อยนะฮะ เราทานอาหารที่มีแคลเซียมปริมาณไม่เพียงพอ
ครับ
ร่างกายจะไปดึงแคลเซียมจากกระดูกเข้ามาในกระแสเลือด
อ๋อครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราสูงอายุถามว่าเราทำแคลเซียมไปเพื่ออะไร ส่วนหนึ่งคือเก็บไว้ในกระดูกสักเล็กน้อยแหละครับ
อืม
แต่ว่าหลักๆคือเพื่อ
ค่ะ
รักษา
ทำให้ระดับแคลเซียมในเลือดเนี่ยอยู่นิ่งอยู่คงที่ไม่ต้องดึงแคลเซียมจากกระดูกมา
ระดับในเลือด
อืม
ใช้ก็จะได้ชะลอการเกิดภาวะกระดูก
อืม
ครับ
พรุนไป
นี่นะคะก็ด้วยเวลาที่จำกัดนะคะอาจารย์
ครับ
ครับ
ยังมีคำถามในใจเยอะเลยเช่นเดียวกันเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะมีคำถามในใจเยอะด้วยเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าใครที่ชมอยู่นะคะในช่วงของลัดคิวหมอเราตามชื่อเลยลัดคิวหมอที่นี่นะคะไม่ต้องไปต่อคิวที่ไหนนะคะคุณผู้ชมโทรมาจองคิวกับทีมงานของเราหลังไมค์หรือว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะโทรมาปรึกษาอาจารย์หมอของเรากันได้คำถามที่เกี่ยวข้องกับกระดูกพรุนหรือคำถามที่เกี่ยวข้องกับกระดูกอื่นๆและคำถามสุขภาพทั่วไปอาจารย์เฉลิมพงศ์นะคะก็พร้อมให้คำตอบด้วยนะคะแต่ว่าช่วงนี้เราให้ทีมงานของเรานะคะลองไปสอบถามคุณผู้ชมสักหน่อยว่าคำถามที่เกี่ยวข้องกับกระดูกของเขาเนี่ยจะมีอะไรบ้างไปฟังคำถามแรกกันเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ อยากเรียนถามคุณหมอว่าถ้าใส่หัวเข่าเทียมแล้ว จะเดินได้เหมือนปกติอย่างที่เคยเดินอยู่หรือเปล่าคะ
อ๋ออันนี้เป็นคำถามที่ไปผ่านการรักษาแล้ว
ผ่านการรักษาแล้ว
นะคะมีการใช้เปลี่ยนหัวเข่าเทียม
หัวเข่าเทียม ครับ
ครับ
จะเดินได้ปกติเหมือนกับหัวเข่าที่เราได้รับมาตั้งแต่เกิดไหมคะอาจารย์คะ
ผมก็ คือหลายๆคน อันนี้เป็นคำถามที่คนไข้
ยอดฮิต
ยอดฮิต
เกือบทุกคนจะถามเลย
ค่ะ
ที่เขาถามนี้เพราะว่าคนไข้เนี่ย กลัว
อืม
คนเราทุกคนนะครับกลัวการผ่าตัด
ครับ
โดยเฉพาะการผ่าตัดใหญ่ๆการผ่าตัดกระดูกนะครับ
อืม
ผมก็จะตอบคนไข้ง่ายๆว่า ไม่ใช่เดินได้เท่าที่เราเป็นตอนนี้จะเดินได้ดีกว่า
อืม
ครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้เราเดินแล้วปวด
อืม
ค่ะ
นะครับตอนนี้เราเดินแล้วปวด
อ๋อ
คนไข้ที่เป็นเข่าเสื่อมเนี่ยเดินแล้วจะปวดทุกครั้งที่เดิน
อ
อืมื
ม
การงอการเหยียดก็จะจำกัด งอเหยียดได้ไม่สุดเพราะว่ามีกระดูกงอกเข้ามางอเหยียดก็จะดีขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับการใช้ชีวิตการ ทั่วๆไปในชีวิตประจำวันก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นคำตอบของคำถามนี้คือ หลังผ่าตัด จะเดินได้ดีขึ้นกว่าตอนนี้แน่นอน
คุณภาพชีวิตดีกว่าตอนที่เป็นนะ
ดีกว่าตอนนี้ ใช่ครับ
อืม
คะแต่ว่า
แต
จะเท่าไหมเอ่อ
ยังไงก็ไม่เท่าหนุ่มๆสาวๆที่มีข้อเข่าปกติ
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับแค่นั้นเองครับ
นะคะ อืมแล้วมันมีข้อควรระวังระมัดระวังเพราะว่าเราใส่
อืม
ของเทียมเข้าไปเป็นหัวเข่าเทียมใช่ไหมคะอาจารย์มันจะต้องแบบต้องคอยประคับประคองเขาหรือเปล่าจะต้องดูแลเขาเป็นพิเศษไหมห้ามใกล้อะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ ครับ การ ห้ามใกล้อะไรนี่ไม่มีข้อจำกัดเลยฮะใกล้ได้ทุกอย่าง
อืม
นะครับแม่เหล็กไฟฟ้าทำได้หมดอย่าไปใกล้ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวไฟดูดร่างกาย
อืม แม่เหล็กแม่เหล็กเข้าอุโมงค์อุโมงค์ อ๋อ
<laughs> ห้ามนิดหนึ่งอย่าไม่ใช่เอานิ้วไปจิ้ม <laughs> ทดสอบว่าเหล็กดูดหรือเปล่า
<laughs> ลองดูอาจารย์บอกว่าไม่เป็นไร <laughs> ค่ะ
นะครับส่วนการ
นึกว่าเปลี่ยนเขาแล้วไม่กลัวไฟฟ้า
ไม่กลัวไฟฟ้า
<laughs> ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมนะคะเออ
เออครับ
ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวที่จะมีประเด็นนิดนึงส่วนใหญ่ที่จะโดนบ่อยก็คือการผ่านสนามบินมีเสียง
ค่ะ
อ๋อ
อ
หรือเปล่าแค่นั้น
สืแกนโลหะ
ม
สแกนโลหะ
อาจจะตื้ดเวลา
ครับ
ใช
เขาเอาเครื่องสแกนมาตรวจ
่ใช่ครับเพราะยังไงก็เป็นโลหะ
ครับ
นะคะ
นะครับพวกนี้ก็จะมีใบรับรองแพทย์เขียนให้ว่า
อ๋อต้องพกไปด้วย
อืม
ใช่คุณคนนี้ได้ทำการผ่าตัดเปลี่ยน
อืม
อื
ข้อเข่า
ครับ
ม
นะครับมีอุปกรณ์ที่เป็นโลหะอยู่ใน
นะคะ
อา
เข่าแล้วก็จะมีคำอีกหนึ่งคำว่าคำใช้หมอทั่วไปก็จะใช้คำว่า
อืม
fit to fly
อืม
คือแข็งแรงดีที่จะบินได้
ค่ะ
ครับ
อืมนะคะก็ต้อง
นะครับแค่นั้นเองฮะ
ครับ
พกเตรียมไปด้วยนะคะอ่ะเอาละค่ะก็ถือว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะไปฟังคำถามต่อไปกันเลยเข้าใจว่าน่าจะมีคำถามที่เกี่ยวข้องกับกระดูกพรุนแน่ๆใช่หรือไม่ใช่ไปฟังกันค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะอยากจะทราบว่าการที่เราจะรักษาโรคกระดูกพรุนจะต้องทานยาประเภทไหนบ้างคะ
โอ้โหตรงใจเลยนะคะอาจารย์
โอ้โห ครับ
จะต้องทานยาประเภทไหนอืม
รักษานะรักษา
ครับ
ค่ะ
คือพรุนไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าจะนะฮะมีอาการจะต้องทานยาอย่างไรประเภทไหนครับ
ครับ ครับ ขอกลับมานิดนึงตรงที่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นกระดูกพรุน
ครับ
นะครับเรายังขาด
อ๋อดีค่ะ
อาการอะไร
ตรงนี้อยู่นิดนึง
ครับ
ค่ะ
อาการเนี่ยกระดูกพรุนมันเป็นโรคที่ ถ้า ส่วนใหญ่จะไม่ปรากฏอาการต้องบอกอย่างนี้ก่อน
ครับ
ไม่เหมือนโรคหัวใจที่เราจะแน่นหน้าอกชัดเจน
อืม
อืม
นะครับแต่กระดูกพรุนนี้อาจจะมีปวดหลังเล็กๆน้อยๆโครงสร้างหลังผิดปกติ
ครับ อืม
หรือบางคนจะมารู้อีกทีหนึ่งก็ตอนที่เราล้มเบาๆแล้ว
อืม
อืม
สะโพกหัก
ค่ะ
อืม
อันนี้แหละคือที่เรารู้ว่าเป็นกระดูกพรุน
เออ
ครับ
ค่ะ
นะครับการตรวจสั้นๆก็คือการเข้าเครื่องที่ผมเคยบอกใดๆเขาเรียก DXA ก็คือ DEXA scan ที่เป็นเครื่องมาตรฐาน
ครับ
นะครับถ้าตรวจแล้วมวลกระดูกเขาจะอ่านเป็น3อย่าง
ครับ
ปกติบางหรือพรุน
ครับ
อืม
นะครับถ้าเราเป็นกระดูกพรุนเรื่องของการรักษา ถ้าเอาการรักษาโดยตรงๆเรื่องยานะครับยาหลักๆ2ตัวที่แนะนำให้ทานก็คือแคลเซียม
ครับ
และวิตามินดี
อืม
อืม
ต้องวิตามินดีคู่ด้วย
ใช่ใช่
ถ้าเกิดแล้วเขาบอกว่าเขารับแสงแดดเพียงพอ
ครับ
อะไรพวกนี้ต้องดีต้องวิตามินดีเพิ่มไหมคะอาจารย์
โดยทั่วไปผมจะแนะนำให้ทาน
ควรทานดีกว่า
เพราะว่าเรามีงานวิจัยรองรับ
อืม
คนไทยมากกว่า 20% ยิ่งอยู่ในกรุงเทพ
ไม่ค่อยเจอแดด
จะไม่ค่อยเจอแดดจะเจอตึกสูงๆบังมลภาวะบังแสงแดด
อืม
ครับ
อืมนะคะ
นะครับพวกนี้จะขาดวิตามินดีและ
ค่ะ
ถ้าวิตามินดีพอ โรคกระดูกพรุนมันก็น่าจะเกิดน้อยนะครับส่วน
ครับ
ค่ะ
ใหญ่เราก็ให้ทานแคลเซียมวิตามินดีไปด้วยเลย
ครับ
อ๋อถามเพิ่มนิดเดียวนะคะอาจารย์ว่าถ้าเกิดว่าทานแคลเซียมแต่ไม่ทานวิตามินดี
ครับ ครับ ครับ
นะคะการดูดซึมจะยังดูดซึมอยู่ไหมคะอาจารย์อ๋อยังดูดซึมอยู่
ดูดซึมอยู่ครับดูดซึมอยู่ดูดซึมอยู่
เพียงแค่ช่วยเพิ่มการดูด่ซึมให้มากขึ้น
ใช ใช่
ครับ
เท่านั้นอืม
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างนี้อาจารย์หมายความว่า ต่อให้ไม่มีอาการ
ครับ
แต่ว่าเครื่องสแกนตรวจพบว่าเป็นกระดูกพรุน
ครับ ครับ
ก็ควรรับประทาน
ควรรับประทานแล้วครับแคลเซียมและวิตามินดี
ครับ ครับอย่าปล่อยให้จนถึงกระดูกหัก
ใช่ครับใช่ครับและ
ต่างๆครับ
ในปัจจุบันเรามีการคำนวณ
ครับ
ค่าของมวลกระดูก
อืม
คือนอกจากเป็นกระดูกพรุนแล้วนะครับเราเอา
ค่ะ
ค่าที่ได้มาเนี่ยมาคำนวณ เพื่อดูว่าความเสี่ยงของกระดูกหักนี่เยอะมากน้อยแค่ไหน
ครับ
นะครับเรามีสูตรคำนวณถ้าเป็นที่รามาเราจะคำนวณให้เสร็จเลย
ว่าเสี่ยง
เขาเรียกว่าเป็น fracture risk ขนาดไหน
อ๋อเป็นเปอร์เซ็นต์หรือไงฮะเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ
นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ครับเป็นเปอร์เซ็นต์
แล้วถ้าเกิดกระดูกที่หักจากกระดูกพรุนเนี่ยกระดูกท่อนไหนฮะของร่างกายที่มีความเสี่ยงสูง
ครับ
อืม
จะมีกระดูกอยู่3ส่วน
ครับ
ค่ะ
ที่คนเราล้มแล้วจะหักบ่อยถ้าเราเป็นกระดูกพรุน
อืม
กระดูกชิ้นแรกก็คือกระดูกบริเวณข้อมือ
อ่า
เพราะอะไรคะอาจารย์ใช้งานเยอะ
ข้อมือเวลาล้มแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าเป็นจุดหนึ่งที่บางล้มแล้วเอามือยันพื้น
อ๋อลมจะเป็นจุดสัญชาตญาณอ
ครับ
ถูกต้องทุกคนล้มแล้วจะต้องเอามือยันพื้น
ืม
ครับ
ก็จะเป็นกระดูกที่หักได้บ่อยอันที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
อันที่สองคือกระดูกสันหลัง
ครับ
ค่ะ
นะครับกระดูกสันหลังเช่น นั่ง พลาดเก้าอี้ลื่นก้นกระแทกพื้น
อืม
เออ
นั่งอยู่ดีๆอยู่ลื่นหงายหลังพวกนี้ก็จะทำให้กระดูกสันหลังทรุดตัวได้
อ่า ครับ
นะครับ
อืมค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งเลยที่เป็นปัญหาหลักของเมืองไทยเลยก็คือเรื่องของล้มแล้วสะโพกหัก
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าพอสะโพกหักปัญหาคือเดินไม่ได้
ครับ
ค่ะ
เดินไม่ได้เราก็จะมีโรคอื่นๆตามมานะครับ
อืมนะคะส่วนใหญ่ก็จากอุบัติเหตุทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่
คะอาจารย์
ครับ
ใช่ครับ
คือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาจะพรุนพรุนมากๆแล้วเขาจะแตกเปราะเองโดยที่ไม่ได้ไปกระทงกระแทกอะไรอันนี้มีน้อยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ ใช่ครับ
มักจะเป็นอุบัติเหตุเบาๆ
อืม
ใช่ครับ
ไม่หนักมาก
ต้องเป็น
นะครับ
อืม
อุบัติส่วนใหญ่จะเบาๆเหมือนที่อาจารย์บอก
ไม่หนักมากคนปกติไม่หักแต่
ไม่หัก
ใช่ครับ
ว่าพวกกระดูกพรุนหัก
ใช่เลยครับ
ถ้าประเภทมอไซค์ชนกันโครมแล้วหักนี่
อืม โอ้โฮ
อันนั้น
อันนี้ทุก
ไม่ใช่กระดูกพรุน
ไม่นับไม่ใช่ใช่
นะคะ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่กระดูกพรุนนะ
ครับ
ค่ะนะคะ
ฮะครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอ ที่คุณหมอเจอผู้ป่วยที่เป็นภาวะกระดูกพรุนนอกจากเรื่องการออกกำลังกายและอาหาร
ค่ะ
ครับ
ที่อาจารย์ได้ถาม อันนึงเลยที่สำคัญก็คือเราเรียกว่าเป็น fall prevention การ
ค่ะ
อืม
แนะนำ ให้คนที่เป็นกระดูกพรุนเนี่ยระวังเรื่องการล้ม
อ๋อ
ครับ
นะคะ
นะครับเราจะล้มเวลาไหนบ้าง
อืม
อย่างคุณเกมว่าคุณเกมจะล้มเบาๆในบ้านเวลาทำอะไรบ้าง
ในบ้านเหรอคะเวลาเดินกับเวลาลงบันไดในบ้านนะคะอาจารย์
ครับ หนึ่งคือลงบันได
ลงบันได
ลงบันไดอืม
แล้วมีอะไรอีกฮะ
อะไรคะอาจารย์
ในห้องน้ำไหม
ในห้องน้ำ
อ๋อในห้องน้ำอืมนะคะ
ลื่นลื่นลื่น
ห้องน้ำมักจะลื่นมีน้ำลื่นครา
ถูกต้องนะคะ
<laughs> ลื่น
บสบู่
ครับ
คราบยาสระผมที่เป็นคราบจับไว้จะทำให้
อืม อ๋ออันนี้
ครับ
ลื่น
คุณย่าเกมประสบอุบัติเหตุจากเรื่องของลื่นสบู่นี่แหละค่ะอาจารย์
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
นอกจากนั้นคือพื้นบ้านที่คล้ายๆบันไดแต่ว่ามีสเต็ป
ต่างระดับ อืม
อืม
มีระดับ
ครับ
และ
นะคะ
กลางคืนเราพบว่าส่วนใหญ่เราจะล้มกลางคืนเพราะว่าการมองเรามองเห็นไม่ชัดเจน
ครับ
อืม
นะครับการเดินที่พื้นมีระดับก็จะทำให้สะดุดได้ง่าย
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะผู้ที่ทรงตัวได้ไม่ค่อยดีอยู่แล้วพวกนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงอันนี้ต้องระวังไว้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะอ่ะเอาละค่ะไปฟังคำถามอีกหนึ่งคำถามนะคะเป็นคำถามสุดท้ายในช่วงนี้ค่ะจากทีมงานของเราที่ไปสัมภาษณ์คุณผู้ชมทางบ้านมาค่ะเชิญค่ะ
ค่ะอยากจะสอบถามคุณหมอค่ะว่าอาการปวดหัวเข่าเนี่ยจากการถูกรถชนเนี่ยจะต้องเพื่อให้หายปวดเนี่ยจะต้องมีการรักษาอย่างไรบ้างค่ะให้หายปวด
อืมอาการที่หัวเข่าจากการถูกรถชน
ครับ
อือหือ
อันนี้เป็นคำถามที่ถ้าจะตอบตรงนี้เลยคงยากนิดนึง
อืม
ค่ะ
ยากสักนิดเพราะว่า อาการปวดเข่าจะเกิดจากได้หลายสาเหตุ
ครับ
อันนี้เกิดจากอุบัติเหตุแน่นอนแต่เพียงแต่ว่าอุบัติเหตุครั้งนั้นเนี่ย
อุบัติเหตุค่ะ
ทำให้โครงสร้างหรืออวัยวะอะไรของเข่าเนี่ยที่ได้รับบาดเจ็บ
เสียหายไปบ้างอืม
ครับ
นะครับที่ได้รับบาดเจ็บบางครั้ง
อาจจะเป็นกระดูก
เป็นกระดูก
อ่อนเส้นเอ็น
ใช่ครับ
อืม
อะไรต่างๆนะครับ
ใช่ครับเส้นเอ็นหรืออะไรพวกนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับคงต้องมาคุยในรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งว่าลักษณะของอุบัติเหตุเป็นอย่างไรถ้าเบาๆส่วนใหญ่ก็เป็นเนื้อเยื่ออ่อน
ครับ อืม
นะครับแต่ถ้าหนักๆเราอาจจะมีเรื่องของกระดูกหรือกระดูกอ่อนที่มีการสึก การกร่อนเกิดขึ้น
ครับ
การรักษาเหล่านี้ก็อาจต้องตรวจเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะนะคะก็ต้องมาตรวจเพิ่มเติมนะคะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยความเสียหายเกิดขึ้นกับอะไรของหัวเข่าบ้าง
ครับ
ครับผม
นะคะจะเป็นเส้นเอ็นกระดูกอ่อนข้อหรือว่าจะเป็นกระดูกหัวเข่านะคะเอาละค่ะก่อนที่จะปิดท้ายกันไปตรงนี้นะคะมีคำถามเพิ่มเติมจากคุณผู้ชมทางบ้านอีกเล็กน้อยนะคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ถามเข้ามาเรื่องของการทานแคลเซียมเพราะว่ามักจะได้ยินข้อมูลว่าทานเยอะเกินไปเนี่ยก็จะไม่ดีอีกในกรณีที่บอกว่าไม่ดีเนี่ยนะคะอาจารย์คะมันจะทำให้เกิดอะไรแล้วก็จริงๆแล้วผู้สูงอายุหรือคนที่ยังไม่สูงอายุต้องการที่จะสะสมแคลเซียมไปก่อนเนี่ยนะคะอย่างวัยทำงานเนี่ยถ้าทานเกินจะมีผลเสี่ยงหรือว่าผลเสียอะไรไหมคะ
ครับ น้อยมากเลยนะครับที่คนเราจะทานแคลเซียมเกิน
อืม อืม
งานวิจัยเนี่ยพบว่าไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่ที่ทานแคลเซียมอยู่เนี่ยจะทานขาด
ค่ะ
ค่าเฉลี่ยอยู่ที่400กว่ามิลลิกรัมต่อวันซึ่งคนเราต้องการแคลเซียมประมาณ800ถึง 1,200 หรือบางครั้ง ในสตรีมีครรภ์เราอาจจะขึ้นไปที่ 1,200 ถึง 1,500 นะครับส่วนใหญ่เลยเราจะทานไม่พอ
ค่ะ
แต่ถ้าคิดว่าตัวเองทานเยอะมากจริงๆ แคลเซียมก็จะถูกขับทิ้งจากร่างกายไปเอง นะครับแคลเซียม
อืม
ไม่ไปสะสมตามร่างกายครับ แล้วหลายๆครั้งที่เราเข้าใจผิดแยกระหว่างเรื่องของกระดูกพรุนออกจากกระดูกเสื่อมไม่ได้ เพราะกระดูกเสื่อมอย่างเช่นข้อเข่าเสื่อม
อืม ค่ะ
ความเสื่อมโครงสร้างของข้อที่ไม่มั่นคง ร่างกายจะสร้างกระดูกงอกขึ้นมาใหม่
อืม
ซึ่งกระดูกงอกเอาเนี้ยก็คือเอาเกลือแร่ต่างๆในร่างกายไปสร้าง อันเนี้ยคือคนทั่วไปจะคิดว่ามันคือแคลเซียมไปตกผลึกจริงๆมันคือความเสื่อมของ
อืม
ครับ
อ๋อค่ะ
ร่างกาย นะครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็
ครับผม
ทานเป็นอาหารเสริมเป็นแบบเป็นลักษณะของยาหรือที่มีการสกัดมาเป็นยาแล้วก็ได้นะคะหรือว่าถ้าหากว่ายังไม่สูงวัยมากนักยังทานอาหารที่มีสารอาหารตามธรรมชาติเป็นแคลเซียมได้ก็แนะนำให้ทานในปริมาณที่มากก็ได้แล้วแต่ที่คุณต้องการได้เลยเอาที่เหมาะสมใช่ไหมคะ
ครับ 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 เอาที่เหมาะสมดีกว่าครับส่วนใหญ่ก็ประมาณ600ถึง1,200มิลลิกรัมต่อวัน
ครับ
แคลเซียมเม็ดก็จะมีประมาณไหนมี600มี1กรัมหรือ1,250
อืม ค่ะ
หรือว่าแคลเซียมที่เป็นอาหารเสริมหลายๆครั้งเราก็ต้องไปดูสัดส่วนข้างกล่อง
อืม
ครับ
บางอาหารเสริมแนะนำเม็ดหนึ่งมี300มิลลิกรัมให้ทานเช้ากลางวันเย็นก็เต็มที่ก็คือ900มิลลิกรัม
900 อืม
นะครับก็สัดส่วนตามนี้
ค่ะนะคะเอาละค่ะไขข้อข้องใจหลายเรื่องนะคะเกี่ยวกับเรื่องของภาวะกระดูกพรุนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมที่มีคำถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ถามอาจารย์ต่อกันได้เลยนะคะรวมถึงคำถามอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับกระดูกก็ได้หรือจะเป็นคำถามทั่วไปโรคยอดฮิตโรคประจำตัวต่างๆนะคะความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดนะคะภาวะเบาหวานหรือว่าภาวะโรคไตต่างๆเหล่านี้โทรมาถามในช่วงหน้านะคะเราขออนุญาตไปพักกันก่อนครู่เดียวเตรียมยกหูโทรศัพท์เลยนะคะหมายเลขนี้
ครับผม
023547104 ถึง 5 เดี๋ยวกลับมาค่ะ